สั่งของจากจีนเคยเจอปัญหาบ้างไหม
หูเยอะมากเสื้อผ้าก่อนเลยอย่างแรก
อะไร
ซื้อมาไม่เคยตรงไซส์ปกก็ไม่ตรงผ้าก็ไม่ได้ ชุดลูกก็เป็นเหมือนกันไซส์ก็ไม่ได้
ทำไมไม่ส่งกลับ
ใครจะส่งอะมันแพงยุ่งอีก
นั่นแหละคือเหตุผลว่าทำไมมิกถึงทำเว็บไซต์ Fast2Thai ขึ้นมา เพื่อให้ส่งของจากจีนมีประสิทธิภาพของตรงปกมากยิ่งขึ้นครับผม อย่างอันเนี้ยของเบนซ์ของเพิ่งมาถึงวันนี้
ใช่
สั่งมาทางรถ ส่วนของมิกสั่งก่อน แต่มิกสั่งทางเรือ มีให้เลือกด้วยว่าจะส่งทางบก
ได้สองอย่าง
ก็คือทางรถ หรือจะส่งทางเรือ
อ่ะ
เราไปเปิดดูว่าของตรงปกกันไหมดีกว่า
ไป
ไป เปิดเลยดูเลย
อันนี้คือชีวิตประจำวัน เราสั่งทุกวันเสื้อผ้า
ชุดนอนลูก
อันนี้ก็ถูกไซส์ที่เราสั่งไป
ถูกต้องเพราะว่า
นะไซส์ยายปิน
จริงๆแล้วอันเนี้ยในเว็บสามารถบอกได้นะว่าช่วยเช็คให้หน่อย
โอ้ยผ้าดีด้วยอ่ะ
ว่าตรงตามที่เราต้องการไหมเรามีคนที่สามารถเปิดเช็คของให้ที่นู่นถ้าไม่ตรงตามที่เราต้องการเราเขียนเข้าไปเขาจะส่งตีกลับของไปก่อนเพื่อเปลี่ยนก่อนที่จะส่งมาถึงมือเราที่เมืองไทยต่อไปเปิดอันนี้เปิดอันนี้
อันนี้นาฬิกา
คืออันนี้เป็นนาฬิกาที่ลูกอยากได้ option ของเว็บ Fast2Thai ก็คือเราสามารถบอกให้เขาใส่ได้นี่เลยเราก็เพิ่ม option ใส่ bubble และที่สำคัญคือสามารถให้เขาตีลังไม้ให้เราด้วยก็ได้เชื่อว่าเวลาภรรยาสั่งของมาแล้วไม่ตรงปกปวดหัวหนักกว่าเดิม
ก็จะบอกว่านี้ happy มาก
เพราะ
เป็นการสั่งครั้งแรกแล้วคิดว่ามันไม่น่าจะมาถึงได้แบบดีๆ
คือ
จานชามในความคิดหนูนะ มันต้องละเอียดอะพูดเลยเพราะว่า
มันต้องแตกแน่
มันเป็นสิ่งที่หนูไม่เคยคิดจะสั่งออนไลน์เลย
ทีนี้หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าวิธีการสั่งยากไหม เข้าไป register ก่อนเลยนะครับในเว็บของเราก็คือ fast2thai.com พอเราสมัครเสร็จเราก็สามารถเลือกได้ฝากเราซื้อเรา copy ลิงก์เมื่อกี้มาแล้วก็แค่เอาลิงก์ลงตรงนี้แล้วเราก็ค่อยมาเลือกว่าจะส่งทางรถหรือทางเรือ เรามีระดับ VIP ให้ด้วยก็คือ VIP 1 2 3 4 แต่ที่สำคัญที่สุดคือเมื่อคุณสมัครเป็นสมาชิกกับเราตอนนี้เรามีแถมให้เลยทันทีก็คือค่าส่งฟรีเลยมูลค่า300 บาท และนี่ก็คือเหตุผลนะครับว่าทำไมมิกถึงทำเว็บไซต์ Fast2Thai ขึ้นมาเพราะว่าคนอย่างเบนซ์เนี่ยเป็นคนที่ชอบซื้อของและเวลาซื้อของก็มักจะเจอปัญหาหลายๆอย่างในการสั่งของจากประเทศจีนมิกมีแอดมินที่คอยช่วยซื้อของสั่งของให้ด้วย feed ขึ้นมาเป็นโฆษณาอะไรก็ตามแคปหน้าจอเลยง่ายนิดเดียวครับเพียงแค่เข้าไปในแอปพลิเคชัน Line นะไปตรง search เพื่อนแล้วก็ใส่ @fast2thai นั่นเองแล้วก็ส่งรูปเนี่ยที่คุณอยากได้มาให้กับแอดมินเราเดี๋ยวแอดมินเราก็จะไปสั่งซื้อให้และสำหรับคนที่อยากจะขายของนะมิกยกตัวอย่างเลยอย่างเช่นเจ้าแมวเหมียวตัวนี้ถ้าสั่งผ่านเว็บ Fast2Thai ของมิกนะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่
120 อะไรเงี้ย
120 ในเมืองไทยเนี่ยเท่าที่เห็นนะ 500 จนถึง 900 กว่าบาท ดังนั้นรีบเข้าไปสมัครเลยนะครับที่ www.fast2thai ครับ